ดุดันไม่เกรงใจใคร หมอวรงค์ชู 4 นโยบายปราบคนโกงชาติ 9 ธันวาคม 2565 นายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า วันปราบโกง วันที่ 9 ธันวาคม วันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ซึ่งถือว่านักการเมืองโกงเป็นรากปัญญาของประเทศไทย และนำไปสู่ปัญหาความอยู่ดีกินดี ความเหลื่อมล้ำของประชาชน จะสังเกตว่าช่วงนี้แต่ละพรรคการเมืองก็ออกแคมเปญต่อต้านคอร์รัปชันกันยกใหญ่ แม้แต่คนโกงชาติหนีศาล นอกจากบอกว่าตนเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยแล้ว ยังส่งลูกสาวมาปราบการทุจริตอีกด้วย ที่สำคัญคือคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้เกือบทุกพรรคแทบไม่มีผลงานปราบโกงกันเลย สุดท้าย ดัชนีการรับรู้การทุจริตของประเทศไทยก็ยังอยู่ในอันดับที่แย่มาก การทุจริตคอร์รัปชันในปัจจุบันมีหลากหลายรูปแบบ ที่อันตรายที่สุดคือทุจริตเชิงนโยบาย และการเอื้อประโยชน์ตราบใดที่พรรคการเมืองยังใช้เงินจากนายทุนเพื่อหาเสียงจำนวนมาก สุดท้ายเมื่อมีอำนาจก็ต้องเอื้อประโยชน์ให้นายทุน เมื่อการเมืองเป็นแบบนี้ระบบราชการก็ทำกันจนเป็นเรื่องปกติ พรรคไทยภักดีจึงมีแคมเปญรบแตกหักคนโกงชาติ ซึ่งเป็นมาตรการปราบการทุจริตที่เอาจริงเอาจังจับต้องได้ เช่น 1. การยกเลิกแบงค์พันบาท เพราะเงินผิดกฎหมายทุนสีเทา ส่วนใหญ่จะใช้เงินสด ต้องสนับสนุนเป็นสังคมลดการใช้เงินสด 2. สนับสนุนการใช้ดิจิทัลแบงกิ้ง โดยเฉพาะการชำระเงินผ่านมือถือ ซึ่งถือว่าสังคมไทยมีความชำนาญมากขึ้น และทุกอย่างจะถูกบันทึกหลักฐานที่สำคัญ ระบบนี้จะได้ผลต้องใช้คู่กับการยกเลิกแบงค์ 1,000 บาท 3. การจ่ายสินบนเงินใต้โต๊ะเงินทุจริต ให้มีการแก้กฎหมายจากมีความผิดทั้งผู้ให้และผู้รับ แก้เป็นให้ประชาชนเป็นผู้เสียหาย 4. อื่น เช่น ความตั้งใจของผู้มีอำนาจ การกำหนดระยะเวลาของการขอใบอนุญาต การเปิดเผยข้อมูลให้ตรวจสอบได้ พรรคไทยภักดีคิดว่ามาตรการเพียงไม่กี่ข้อที่เสนอมา จะสามารถจัดการปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันได้ไม่น้อยกว่า 90% ถ้ามีความจริงใจในการแก้ปัญหา หัวใจสำคัญของการปราบทุจริตอยู่ที่ความตั้งใจของผู้มีอำนาจ และทัศนคติของประชาชน แต่หลักๆ ถ้าผู้มีอำนาจเอาจริงเอาจังกล้าตัดสินใจทุกอย่างจะง่ายขึ้น เพราะการปราบการทุจริตต้องตระหนักในสิ่งนี้ทุกวัน ไม่ใช่ปีหนึ่งมาช่วยยกมือกันทีแล้วก็จบไป
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand